ก็ไม่ได้จับไม่ได้
ไม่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 มันลอกคือแผลมันไอ้นี่ไงดูดิ ดูดิมันแน่นแล้วอ่ะ
อืม
แน่นแล้วเตรียมตัวจะตึงแล้วอ่ะตัว เตรียมตัวใจนี่อีกแล้ว อือหือ
แน่นอ่ะ
อือหือ แน่นจริง อือ สะดุ้งอ่ะ อืม
อืม
นิดนึงนะ
สุดยอดพี่ตุ๊ก
เป็นโคนเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหดูดูดูอย่างยาวอ่ะ นี่ โอ้ย
ยอด
มันถึงได้อึดอัดอ่ะ โอ้ยยังไม่หมด
ยังไม่หมดพี่ตุ๊ก
ป๊าด
เจ็บอยู่เลย
ป๊าดยังไม่หมดอีกอือหือ ยันโคนอ่ะกึดเลยอ่ะ อือหือ แม่เจ้า โอ้ย ดูดิ
อืม
เอ้ย บวมเป่งอยู่ข้างใน ดูดิ
อืม
โอ้ยโอ้ย ดูดูดู
อืม
โอ้โหโอ้โห แข็งเป๊กอ่ะ โอ้โหยังไม่หมด โอ้ยม้วนอยู่ไงเนี่ย โล่งเลยคันเนี้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดิหนัง เบาไหม
อืมหูเมื่อกี้อย่างแน่น
โอ้แน่นมากอ่ะ ซิดซาบยังไม่หมดเลยนั่นน่ะน่ะน่ะดูยังไม่หมดนั่นน่ะ หนังมันอัดอยู่ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย พอเขี่ยแล้วแบบแข็งเป๊กอ่ะ นี่ไม่มีแล้ว เบาแล้ว
อืมเบาแล้ว
โอ้ยดูข้างนี้ดิ
สุดยอดเลย
สองม้วน อืม เล็บมันแทงลงไปเข้าไปข้างในเยอะมาก คือแบบทำไอ้นี่หน่อย เบาแล้วนะหนูนะ
เบาแล้ว
โอเค